สภาวะการบรรลุธรรม แค่รู้ ในภายในแต่ยังไม่มารู้ภายนอกนอกสู่นอก การที่จะมารู้กายคตาสติจึง ไม่ใช่จะมีฐานะที่จะเป็นไปได้ง่ายๆทุกๆท่าน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นกายคตาสติของพระองค์คือสติปัฏฐานสี่เป็นองค์ธรรมสูงสุด ใครๆก็ทำได้ไม่มีทาง นะครับ แต่จากธรรมวินัยของพระองค์เป็น ธรรมที่ทำให้รู้แจ้งตามความเป็นจริงการ ที่จะได้ปริญญาสูตรเป็นวิชา ของปริญญาสูตร ไม่ใช่ได้มา เพราะว่าการชี้หรือบอก ครับจะต้องได้มาด้วยการ เดินมรรควิธี นะครับเดินมรรควิธีตามพระสูตรพระองค์ และ มีผู้เดินตามก็มี ผู้ที่คอยชี้บอกทาง เพื่อให้ถึงฝั่ง นะครับ ไม่ใช่ทำมันเองเรื่อยเปื่อย ไม่ใช่ฐานะเพราะอะไรเพราะจะต้องตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีแปดที่จะต้อง ตามรัตนห้าที่พระองค์ทรงตรัสไว้และเป็นผู้ที่กล่าวสอนคือพระสัตบุรุษ นะ คือเริ่มต้น จะต้อง คบสัตบุรุษต้องทำจากสัตบุรุษตามพระสูตร นะครับใน จักษุและคุณธรรมพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ จะต้องประกอบ เพราะนั้นจึงมีธรรมญาณอนุญาณที่คอย อุปถัมภ์ค้ำจุน อุ้มชู ครับกับผู้ที่กำลังเดินมรรควิธี ถ้าไม่มีองค์ธรรมของ คุณธรรมนี้นะครับธรรมญาณอริยญาณ เพราะนั้นผู้ฟัง ก็จะไม่สามารถเข้าถึง ธรรมที่ผู้พูดก็คือครูบาอาจารย์ ถ้าไม่ได้ธรรมญาณอริยญาณก็ไม่สามารถทรงฌานได้ นะก็จะไม่เรียกว่าเป็นผู้ที่ได้ฌาน นะครับเป็นผู้ที่ทรงฌานผู้ที่บรรลุฌาน เพราะฉะนั้นองค์ของธรรมญาณอริยญาณ จึงเป็นญาณ สำหรับพระอริยะโดยตรง ไม่เป็นญาณที่รับผลด้วยหมู่หรือรับผลด้วยผู้อื่น หรือผู้หนึ่งผู้ใด ครับเพราะนั้นจะต้องเป็นของพระอริยะเท่านั้น นะ พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
น้อมกราบสาธุพอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นั้นใครจะมา ง่ายๆไม่ได้หรอกนะ ได้ไหมท่านอาจารย์
ไม่ได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ที่บอก แค่ทรงพระสูตรจะบรรลุธรรมแล้วจะบรรลุได้ไง เอาอะไรมาบรรลุ ในเมื่อยังไม่ได้เข้าถึงวิชาปฐมฌานที่จะต้องไป เข้าสู่ วิชาของ พระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับสัญญา ไม่เข้าใจ จะไปบรรลุวิชาทุติยฌานชั้นที่สองเข้าสู่พระสูตรอนุปุพพนิโรธสูตร ก็ยังไม่รู้เลยว่าอนุปุพพนิโรธสูตรเป็นอะไร บรรลุวิชาตติยฌานชั้นที่สามบรรลุปัญจลสูตร ปัญจลสูตรขององค์หมายถึงอะไร บรรลุได้อย่างไร นะครับบรรลุวิชาจตุตฌานชั้นที่สี่พระสูตรอังคีกสูตร เห็นไหมก็ต้องมีพระสูตรรองรับหมดที่พระองค์ทรงตรัสไปและมีมรรควิธีคือขึ้นทำขั้นตอน เพื่อเดินให้ถูกทาง ครับ ถ้าไม่เดินไม่ถูกทางจะบอกว่าได้วิชาพระโสดาปัตติผลก็ไม่ได้ จะบอกว่าเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สาม ก็ไม่รู้จักสังโยชน์สามที่แท้จริงเพราะไม่รู้สัพยทิฏฐิที่พระองค์ทรงตรัสที่แท้จริงวิจิกิจฉาศิลปะปามา ไม่รู้ธรรมลึกที่แท้จริง ก็จึงพูดตามพระสูตร ข้างในลึกๆก็ไม่สามารถ สร้างสภาวะ นะครับจึงจะ เกิดปรากฏความเกิดขึ้นปรากฏจึงได้สิ่งหนึ่งว่าเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ก็ไม่รู้อะไรปรากฏอะไรดับ จะปรากฏได้อย่าง ทำยังไงให้ปรากฏการเกิด เห็นไหม ดังนั้นการจะมาบรรลุอัตตาหนึ่ง ที่มีรูปประกอบด้วยมหาปุริรูปสิบของลิงกาลิหาร นะครับ ก็ไม่รู้จักทางอาหารหยาบอาหารละเอียดภาษาอาหารก็ไม่เข้าใจ มโนสัญเจตนาอาหารก็ไม่เข้าใจ วิญญาณอาหารก็ไม่รู้ไม่เข้าใจทั้งหมด การที่จะมาได้อัตตาหยาบตามที่องค์ทรงตรัส ที่จะมาบรรลุอัตตาสามในส่วนของอัตตาที่หนึ่ง ก็ไม่รู้ ว่าเป็นยังไง อาจจะมาบรรลุฌานหนึ่งถึงฌานสี่มีวนรอบหนึ่งอาการที่สอง อะไรวนรอบหนึ่งอาการที่สองเห็นไหมครับ ไม่สามารถแสดงธรรมได้เลย ดังนั้นจะมาบรรลุสมาบัติในส่วนของฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่ ก็บรรลุไม่ได้ เพราะไม่รู้จักสมาบัติทำยังไงให้ได้สมาบัติ ใช่ไหมก่อนได้สมาบัติต้องได้ฌานก่อนก่อนได้ฌานต้องมีสมาธิก่อนมีสมาธิต้องมีการดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปฏิหาร ต้องมีการสำรวม อินทรีย์ทั้งระบบ อินทรีย์ห้าทั้งหมดไว้ที่ไหน เมื่อสำรวมแล้วเกิดอะไรขึ้น นะครับ ไม่ใช่ใครก็สำรวมได้ง่ายๆเลยไม่มี นะครับการที่จะไปบรรลุวิโมกข์ในส่วนของวิโมกข์ข้อที่หนึ่งข้อที่สี่ก็ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ไม่รู้จักสมาบัติจะเข้าถึงวิโมกข์ได้อย่างไร นะครับ เพราะนั้นจะบอกบรรลุธรรมญาณอมญาณถ้ามันเป็นสัญญาหมดเลยนะที่คิดเอง คิดเองเออเอง นะครับเพราะนั้นองค์ บรรลุในสภาวะที่เป็นธรรมญาณอันไม่จะอยู่กับผู้ที่บรรลุ อริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปดติดตัวตั้งแต่ได้ยันตายตั้งแต่บรรลุยันตาย ไม่ว่าท่านจะฌานเสื่อมไม่เสื่อม เพราะถ้าไม่มีธรรมญาณอมยญาณนี้ ท่าน เวลาทำกาละท่านจะทำยังไงครับ เพราะท่านไม่มีญาณนี้รักษาตัวเทวดาที่ มาปกปักรักษามาที่จะส่งผลหลังการทำกาละที่ต้องทำหน้าที่ซึ่งกันและ ใครจะมาทำ ถ้าไม่มี ธรรมญาณอมยญาณ ก็ชื่อก็บอกแล้วธรรมญาณ เป็นธรรมที่ปฏิบัติจนกระทั่งได้ญาณอันวยญาณตาม แม่ ญาณที่ตามรู้ เป็นญาณที่บรรลุญาณของพระองค์ ไม่งั้นพระองค์จะตรัสพระสูตร จักษุญาณ วิชา ปัญญาแสงสว่างไว้ทำไม ใช่ไหมต้องมารู้จักสุจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างมีหรือเปล่าล่ะจักษุ ญาณเห็นไหมเมื่อมีจักษุจะมีญาณ แล้วก็ได้วิชาบรรลุพระโสดาบัตติผล จักษุญาณวิชามีปัญญา ในการเพ่งด้วยปัญญาอันยิ่ง เห็นไหมจักษุญาณวิชาปัญญาแสงสว่างจึงเกิดเนื่องจากอะไรเป็นพระอริยะ ในระดับแต่ละระดับ แสงสว่างที่เกิดนี่ไง เกิดเป็นพระอริยะแต่ละระดับแต่ละระดับเพื่อมุ่งตรงเข้าสู่พระนิพพาน การกระทำนิพพานแจ้ง พอเข้าใจไหมท่านอาจารย์
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะพอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์
บันทึกไว้หรือเปล่า
สาธุบันทึกไว้เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
เดี๋ยวต้องส่งมาฟังบ้างนะ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ดีมากเลยอาจารย์ แล้วมีคำถามอะไรไหม
น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้ามีคำถามที่ ตอนที่ข้าพเจ้าแสดงธรรมกับท่านนฤมลเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็บางวันก็ ทำ
แล้วเดี๋ยวท่านอาจารย์
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ตรงนี้บันทึกแล้วก็บันทึกคลิปก่อนหนึ่งคลิปแล้วเดี๋ยวคำถามท่าน นฤมลก็อีกคลิปหนึ่ง
ได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับท่านอาจารย์พิกุลสายยาผู้เดินมรรคในระดับอนุปาทิเสสนิพพานธาตุสัมมาวิมุตติ